นก bird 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 มันพิมพ์ bird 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 มันบินยังไงคะวิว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  มีได้หลายสี ว้าว อันนี้ bird ไปเลยคะ bird เจอเลยคะ flower flower วิมีหนอนด้วย หนอน cleaning cleaning หนอนมีกี่ตัว one two three four five หนอนมันไต่ยังไงคะตึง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  ว้าว ว้าว lot of animal มีอะไรคะ butterfly where is butterfly butterfly อยู่ไหนนะ butterfly อยู่ไหนนะ sun อยู่ไหนนะ sun sun yeah butterfly มี butterfly กี่ตัวนับสิ one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four five yes wow happy happy she's so happy have a fruit on the tree. ว้าว ชมพู่อร่อยแสนอร่อย อร่อยมาก กินกินกิน อร่อยอร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
Yummy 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 อ่ะบอก ว้าว ชมพู่ลูกโตๆมีสองตัวอ่ะป้า ป้ากินอันนี้ ปุ้นกินอันนี้นะ เอาออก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 อ่ะ ป้าเด็ดให้ ป้าเอานี่ จุ๊บจุ๊บ อันนี้ของป้า อร่อยมากเลย yummy yummy เอาอีกไหม อ่า อร่อยมาก
เคี้ยว มีการเคี้ยว
เคี้ยวให้ละเอียด
วางไว้เลยลูก
The sun มันร้อนไหมคะ ถ้ามันร้อนทำไงคะ ปิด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 บังบังมันร้อน มันร้อน มันร้อน ร้อนใส่แว่น ใส่แว่น ใส่แว่นกันแดด ใส่แว่นกันแดด ใส่แว่นกันแดดนะ sun นะ โอเคไหม ว้าว Daddy Daddy hello Daddy bye bye Daddy ก่อน Daddy ไปทำงาน Daddy go to work. Yes. ว้าว อันนี้อะไรคะ Rabbit ค่ะ Rabbit ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียว สองหูยาวสั่นกระดุกกระดุกกระดิก กระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนที่รักของฉันนั่นคือเธอ <laughs> อันนี้เลยคะ bird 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 บินยังไงคะ บิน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 ทลาทลาเล่นลม บินล่องบินละบินทลาทลาเล่นลม นกบินไง อ้าว อันนี้นก say hello the tree hello bye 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 I'm go to market bye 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 สิ bye bye bird bye bye ว้าว Hello, bye bye, bye bye again. See you again tomorrow. Bye bye, bye bye, bye bye. ว้าว Worm. How many worm? Bye bye worm เหมือนกัน มี worm กี่ตัวนับสิ One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three, four, five, six, seven. อ่ะ worm มันไต่ยังไงคะ ดึกดัก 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 ว้าว นกบิน นกบินไปบินมา บินทะลาทะลาเล่นลม บินล่องบินลอย บินทะลาทะลาเล่นลม Bye bye, bye bye, bye bye bird, bye bye. ว้าว อุ้ยมี worm ด้วย worm cleaning ด้วย อุ้ย butterfly butterfly มีกี่ตัว นับสิ One. Butterfly ร้องไงอ่ะ Butterfly ร้องไง ปุ๊บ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 มันจะเยอะๆใช่ไหมมันจะบินปุ๊บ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 เลยใช่ไหม Butterfly ใช่ไหมอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ Bye bye the sun ก่อน Bye bye the sun, bye bye the sun. อ้าว sun มาร้อน ร้อนใส่แว่นตา ใส่แว่นตา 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 ใส่แว่นตาสองข้าง ใส่แว่นตาสองข้าง ใส่สิ ใส่แว่นตา ทำตามได้ละ ว้าว โอ้โห มีผลไม้เต็มต้นเลยเอาข้าวปุ้นกินลูกนี้ป้าเด็ดให้ จุ๊บจุ๊บจับป้ากินอันนี้นะ จุ๊บจุ๊บปุ้นเด็ดให้ป้ากันปุ้นเด็ดให้ป้าหน่อย ยำ yummy, yummy. อ่ะป้าเด็ดให้ปุ้น Yummy, yummy เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยยำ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 อ้าวอันนี้ดีกว่า อุ้ยอันนี้ลูกโตโตอ่ะป้าเด็ดให้ปุ้นอ่ะจุ๊บยำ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 ปุ้นเด็ดให้ป้าดิปุ้นเด็ดให้ป้าดิ
ยำยำยำ
ยำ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 อร่อยอร่อยอร่อยจบแล้วหนึ่งเรื่อง Clap your hand, clap your hand, clap your hand.